ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านแกหัวแฮดส้มโฮงวิทยา โรงเรียนบ้านแกหัวแฮดส้มโฮงวิทยา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2465 ตั้งอยู่ที่บ้านแก หมู่ที่ 12 ตำบลธัญญา อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 23 คน มีนักเรียนจำนวน 339 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนมีมาตรฐานการศึกษา พัฒนาศิลปะดนตรี บนวิถีพอเพียง คู่เคียงสิ่งแวดล้อม มีความพร้อมด้านสุขภาวะ ผลจากการบริหารจัดการของโรงเรียนบ้านแกหัวแฮดส้มโฮงวิทยา มีการดำเนินการดังนี้ ระดับปฐมวัย โรงเรียนบ้านแกหัวแฮดส้มโฮงวิทยา มีการพัฒนาเด็กปฐมวัย ให้มีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย ตามศักยภาพของเด็ก มีการจัดประสบการณ์แบบบูรณาการ เน้นการลงมือปฏิบัติจริง เช่น กิจกรรมการเรียนรู้ผ่านโครงงานวิทยาศาสตร์ จนได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ในระดับเผยแพร่ในปีการศึกษา 2560 โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนในโครงการสนามเด็กเล่น ตามหลักพัฒนาสมองเล่นตามรอยพระยุคลบาท เราได้ใช้สนามเด็กเล่นเป็นฐานแห่งการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมทั้งหมด 14 ฐาน อีกทั้งได้นำกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้านไทย มาจัดกิจกรรมพัฒนาเด็กปฐมวัย จนได้รับคัดเลือกให้เป็น Best Practice ด้านครูผู้สอนระดับปฐมวัย ในระดับจังหวัด จากผลการจัดกิจกรรมพัฒนาเด็กปฐมวัย ส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย และเด็กได้ร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน และได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนระดับกลุ่มเครือข่าย และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในกิจกรรมปั้นดินน้ำมัน และกิจกรรมฉีกปะติด ระดับขั้นพื้นฐาน ผลงานนวัตกรรมที่แก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ที่สนองนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในเรื่องการปลอดนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นักเรียนต้องอ่านออกเขียนได้ 100% โดยใช้นวัตกรรมเกมต่างๆในการแก้ปัญหา โดยใช้ห้องสมุดเป็นฐาน เช่น การจัดกิจกรรมแข่งขันเกมต่างๆตามระดับชั้น นอกจากห้องสมุดจะให้บริการยืมคืนหนังสือด้วยระบบอัตโนมัติแล้ว ยังจัดกิจกรรมการแข่งขันยอดนักอ่าน บิงโกเกม แปลงคำเป็นจำนวน ตบการ์ดคำศัพท์ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ห้องสมุด ครูบรรณารักษ์ จะจัดตารางการแข่งขันในแต่ละวันใน1สัปดาห์โดยไม่ซ้ำกัน และจะมียุวบรรณารักษ์เป็นผู้ดำเนินการแข่งขันในแต่ละกิจกรรม ในช่วงพักกลางวัน หลังเลิกเรียน และจะสรุปผลการแข่งขันในสัปดาห์สุดท้ายของสิ้นเดือน เพื่อมอบรางวัลเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่เป็นแชมป์ประจำเดือนนั้นๆ โดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมอบหน้าเสาธง เพื่อยกย่องให้กำลังใจ กระตุ้นจิตใจให้นักเรียนที่ยังไม่ได้รับรางวัล และส่งผลให้นักเรียนได้มีการพัฒนาด้านการอ่านการเขียนได้ดียิ่งขึ้น เพราะการเล่นเกมแต่ละประเภท คำนึงถึงตัวผู้เล่นเป็นสำคัญ โดยใช้คำศัพท์พื้นฐานของแต่ละระดับชั้นในการแข่งขัน นักเรียนยังได้เข้าร่วมการแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนระดับจังหวัดมา 5 ปีอย่างต่อเนื่อง และได้เข้าร่วมแข่งขันกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่านของห้องสมุดโรงเรียน และได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน 5 ปีอย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสได้นำเสนอผลงานนวัตกรรมการอ่านให้กับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และได้สนับสนุนงบประมาณจากสสส. 20,000 บาท ส่งผลให้ปีการศึกษา 2561 นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สามารถอ่านออก 100% และมีผลการทดสอบระดับชาติ RT อยู่ในระดับดีมาก เฉลี่ย 83.11 และในปีการศึกษา 2562 มีผลการทดสอบระดับชาติ RT อยู่ในระดับดีมาก เฉลี่ย 90.69 จะเห็นได้ว่าการใช้นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านสามารถพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียนให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้านดนตรีไทย ดนตรีไทยเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านแกหัวแฮดส้มโฮงวิทยา นักเรียนในโรงเรียนได้มีการจัดตั้งชมรมดนตรีไทย ซึ่งสมาชิกในชมรมมีทุกระดับชั้นตามความสนใจ โรงเรียนได้จัดทำ MOU กับมหาวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ ได้มีนักศึกษาฝึกประสบการณ์ ได้มาฝึกสอน เต็มรูปแบบในแต่ละปีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และในชมรมดนตรีไทยมีการถ่ายทอดสู่รุ่นน้อง โดยพี่สอนน้องทำให้กิจกรรมดนตรีไทยของเราได้รับรางวัลมากมายในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนอย่างต่อเนื่องดังนี้ ในปีการศึกษา 2560 ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมเดี่ยวซอด้วงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมขับร้องเพลงไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมเดี่ยวซออู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 67 ในปีการศึกษา 2561 ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมเดี่ยวซอด้วงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมเดี่ยวซออู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมขับร้องเพลงไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 68 ในปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมเดี่ยวจะเข้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมขับร้องเพลงไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 1 กิจกรรมบรรเลงวงเครื่องสายวงเล็กผสมขิม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมบรรเลงวงเครื่องสายวงเล็กผสมขิม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมเดี่ยวจะเข้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 69 นอกจากการแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนแล้ว ยังได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขัน เยาวชนต้นแบบด้านดนตรีไทยระดับประเทศ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 เด็กหญิงนันทพรบรรพแสง ได้รับรางวัลเยาวชนต้นแบบด้านดนตรีไทย ระดับประเทศ ในปีการศึกษา 2561 เด็กชายภาคภูมินาจันถม ได้รับรางวัลเยาวชนต้นแบบด้านดนตรีไทยระดับประเทศ จากกระทรวงวัฒนธรรม ในปีการศึกษา 2562 เด็กหญิงพิชามนคำวิโส ได้รับรางวัลเยาวชนต้นแบบด้านดนตรีไทยระดับประเทศ จากกระทรวงวัฒนธรรม ในปีการศึกษา 2562 โรงเรียนบ้านแกหัวแฮดส้มโฮงวิทยาได้รับรางวัลโรงเรียนดนตรีไทย 100% ในปีการศึกษา 2563 ได้ผ่านการประเมินจากสำนักงานรับรองคุณภาพการศึกษาภายนอกรอบที่ 4 และได้รับการประเมินความโดดเด่นด้านดนตรีไทย ระดับชาติอยู่ในระดับ C2 นอกจากนี้โรงเรียนบ้านแกหัวแฮดส้มโฮงวิทยา ได้รับรางวัลการประเมินต่างๆมากมาย เช่น ผ่านการประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ปีการศึกษา 2558 ผ่านการประเมินนักเรียนไทยสุขภาพดี ในปีการศึกษา 2560 ผ่านการประเมินสถานศึกษาปลอดภัย 4 ปีต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา 2559 ถึงปีการศึกษา 2563 ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบโครงการอาหารกลางวันระดับประเทศ ในปีการศึกษา 2562 จากการบริหารจัดการสถานศึกษาของทุกฝ่าย ทำให้นักเรียนและสถานศึกษาได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อชุมชนและหน่วยงานอื่นๆ และจะพัฒนาสืบต่อไป